ามแม้จะถูกตั้งมาที่แกนนำนปช เป็นด้านหลักแต่คำตอบเนี่ยมันน่าจะออกมาจากทุกมุมของสังคมไทย
อืม
ว่าตกลงจะเอากันยังไง
ค่ะ
นะฮะในช่วงเวลาที่ หลายฝ่ายบอกว่ามันมีกรอบเวลาชัดเจน ว่าปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีการคืนอำนาจให้กับประชาชนมีการเลือกตั้ง
ค่ะ
ณวันนั้นเนี่ย เรามองเห็นคำว่าประชาธิปไตยเป็นภาพเดียวกันจริงหรือไม่
ค่ะ
หรือว่าท้ายที่สุดแล้วสังคมไทยจะต้องมาพูดกันเรื่องนี้อย่างจริงจังกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม
สิ่งที่มันจะเดินไปจากนี้ครับเวลาประมาณหนึ่งปีเนี่ย จะเป็นข้อพิสูจน์จะเป็นคำอธิบาย
อืม
แล้วคำอธิบายนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะครับมันต้องออกมาจากทุกมุมของสังคมไทยประกอบกัน
ค่ะ
ว่าแนวทางแบบไหนวิธีการแบบไหนไอ้ประชาธิปไตยที่ว่า มันคืออะไร
กดดันไหมคะ
ธรรมดาครับแต่ว่าเราผ่าน สถานการณ์ที่มัน มีทั้งความคาดหวังของประชาชนทั้งแรงเสียดทานทางการเมือง
ค่ะ
หรือบางช่วงเวลาของชีวิตก็ถูกคุกคามจาก อำนาจอะไรต่างๆนะครับในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมา เราผ่านเหตุการณ์แบบนี้มา แล้วก็ไม่มีความคิดจะไปอุทธรณ์ฎีกาเอากับใคร
อืม
เพราะสมัครใจมาทำกันเอง
ค่ะ
ไม่ได้มีใครเขากดดันบังคับ
ค่ะ
และถ้าจะหยุดถ้าจะเลิกก็ได้ตลอดเวลา
อืม
ไม่ได้มีใครเขาจะเอา ชีวิตไปทันทีถ้าหากประกาศว่าจะเลิกแล้วซึ่งอุดมการณ์ประชาธิปไตย
อืม
ดังนั้นเวลาเนี่ยจะเป็นเครื่องพิสูจน์ยืนยันเจตนารมณ์ของแต่ละคน
ค่ะ
เวลาเนี่ยจะเป็นเครื่องพิสูจน์การเรียนรู้ของสังคมไทย แล้วในขณะเดียวกันเวลาเนี่ยแหละก็จะเป็นตัวไขคำตอบ
ค่ะ
ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเรากำลังค้นหาอะไรเรากำลังค้นหาในสิ่งเดียวกันหรือเรากำลังค้นหาในสิ่งที่มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแต่บังเอิญเราเรียกมันเหมือนเหมือนกันว่าประชาธิปไตย
อืมน่าสนใจนะคะทีนี้เราก็ต้องมาดูกันแหละค่ะว่าในขณะที่ออกมาเคลื่อนไหวโดยเฉพาะผ่านทาง Peace ที วี คุณณัฐวุฒิได้มีการจัดจังหวะย่างก้าวตัวเองแบบไหนยังไงบ้างคะ
ก็เดินก้าวเท่าๆเดิมนะครับ เพียงแต่ว่า ช่วงนี้วิ่งไม่ได้เพราะว่ามันปวดหลัง
ค่ะ ค่ะ
เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ ที่จะมาพูดคุยในรายการเนี่ยนะครับผมก็คงจะ ไปหยิบยกประเด็นทางด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมที่มันเกิดขึ้น รอบๆประเทศไทยหรือว่าที่มันเกิดขึ้น ในประวัติศาสตร์ ที่มันเกิดขึ้นในวรรณกรรมในวรรณคดี เก็บเล็กเก็บน้อย
อืม
มาเล่าสู่กันฟัง
ค่ะ
ก็เป็นข้อมูลเชิงเปรียบเทียบมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ค่ะ
เช่นบางวันผมมานั่งจัดรายการผมอาจจะเล่าเรื่องผู้ชนะสิบทิศบางตอน
ค่ะ
แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้สดับกลับฟังกันเอา แล้วลองดูซิว่ามันคิดเชื่อมโยงไปถึงไหนอย่างไรได้บ้าง
อืม
บางวันอาจจะเล่าการเมืองประวัติศาสตร์ในยุโรปตะวันออกบางวันอาจจะเล่าประวัติศาสตร์ในประเทศจีนนะหรืออาจจะเล่าสามก๊กอาจจะเล่ารามเกียรติ์ ไปจนถึงไกรทองหนวิชัยคาวีหนังจักรจักรวงวงช่องเจ็ดหรือว่าละครช่องสาม
ได้หมด
นะหรือว่า
ค่ะ
ดาราคนไหนเลิกกับแฟนคนไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับเป็นเรื่องที่หยิบออกมาแล้วก็หาแง่มุม
อืม
ที่จะให้มันส่องแสง ไปในสังคม ในมิติที่เราเห็นว่าเราอยากจะสื่อสาร
อืมอ่ะก็ต้องรอดูนะคะจะออกมารูปแบบไหนยังไงแต่ว่ากรอบก็อย่างที่คุณณัฐวุฒิได้บอกไปตั้งชื่อรายการไว้หรือยังคะแล้วก็จะเจอกับพี่น้องวันไหนบ้างยังไง
ครับ คือ รายการนี่ก็ชื่อมันวัยรุ่นหน่อยนะเพราะว่าผมเนี่ยอายุอานามปีนี้ก็ย่างเข้ายี่สิบหกแล้วมันก็อย่างว่า
ค่ะ ค่ะ
นะก็จะชื่อรายการเข้าใจตรงกันนะ
มีที่มาไหมคะชื่อรายการ
ไม่มีอะไรครับก็คือเรามานั่งคุยกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราเข้าใจตรงกันหรือเปล่า
อืม
ก็เท่านี้ครับถ้าคุยกันไปนะฮะคุยเรื่อง
ค่ะ
ยาขอบท่านเขียนนิยายยังไงอาจารย์มนัสจันยงเขียนนิยายยังไงคุยไปคุยมาผมก็จะถามว่าแล้วที่ฟังเนี่ยเข้าใจตรงกันนะ เท่านี้ครับ
<laughs> รู้สึกว่าจะเป็นคำพูดที่คุณณัฐวุฒิพูดตอนรับคำท้า
ก็มันเป็นคำพูดที่ผมเห็นเขาใช้ใช้กันในไลน์นะครับในโลกไซเบอร์ต่างๆแล้วผมก็คิดว่ามันเป็นคำพูดที่
ค่ะ ค่ะ
ไม่แคบอ่ะ
อืม
มันตีความได้กว้าง
อืม
มันอธิบายตัวเองได้มาก
ค่ะ
พอใครสักคนหนึ่งอธิบายอะไรแล้วพูดขึ้นว่าเข้าใจตรงกันนะ อีกคนหนึ่งต้องคิดต่อทันทีนะครับ
อืม
ว่าไอ้สิ่งที่เข้าใจตรงกันเนี่ยมันคืออะไร
มันคืออะไร
แล้วมันตรงกันจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นสีสันเล็กๆสำหรับคนที่จะชมรายการ
ค่ะ
ชมเสร็จปั๊บก็จะต้องนั่งปรึกษากันว่าตกลงที่มันพูด
<laughs> เข้าใจตรงกันหรือเปล่า
เราเข้าใจตรงกับมันหรือเปล่า นะ
วันไหนยังไงบ้างคะคุณณัฐวุฒิ
ก็กำลังเจรจาต่อรองกับทางสถานีอยู่ขณะนี้สถานีกำลังใช้อำนาจคุกคาม
ค่ะ
ให้
<laughs> ข่มขู่คุกคาม
ให้จัดรายการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับแต่ว่าผมก็พยายามต่อสู้ด้วยเสรีภาพ
ค่ะ
<laughs> ว่าจะเอาสุดสัปดาห์ได้ไหมวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่แต่ยังไงมาอยู่จัดรายการแน่นอนแหละครับแต่ว่าจะ
ค่ะ
จัดกี่วันวันไหนอย่างไรเดี๋ยวแจ้งมาให้ทราบอีกทีท่านผู้ชมก็ตามจอนี้เรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวนี้ทีมงานก็คึกคักกันเป็นการใหญ่
ค่ะ
แล้วก็อธิบายกับพี่น้องประชาชนนะครับว่า ถ้า เรา อยากจะดูอะไรในจอนี้ แบบที่เราต้องการมากๆหวังมากๆว่าอยากจะได้ยินอยากจะได้เห็น
ค่ะ
วินาทีนี้ท่านอาจจะไม่สมหวังร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ถ้าท่านอยากจะดูจอนี้ เพื่อทำความเข้าใจกับสถานการณ์ ว่าอะไรมันเป็นอะไรควรกำหนดมิติทางความคิดอย่างไรควรกำหนดวิธีการเคลื่อนไหวอย่างไร ท่านอาจจะได้เห็นมัน
อืม
แล้วก็ผมเรียนไปยังบรรดาคณะ ผู้มีอำนาจนะครับคสช.หรือรัฐบาลอะไรต่างๆท่านไม่ต้องกังวลนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าพวกผมเนี่ยมีสติ แล้วก็พวกผมมีความตรงไปตรงมา
ค่ะ
ไม่มีเกมบนดินไม่มีเกมใต้ดินไม่มีเกมอะไรทั้งสิ้น เพราะเราคือขบวนการประชาชนที่ประกาศตัวอย่างชัดเจนมาตั้งแต่ต้นว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันคือประชาธิปไตย
อืม
เพราะนั้นอย่าไปตีค่าตีความว่าจอนี้มันจะเป็นจอที่สุดท้ายจะลงกันไปใต้ดินสุดท้ายมันจะไปเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคเป็นปฏิปักษ์ไม่มีครับ
ค่ะ
เอาว่าสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ให้ท่านเผชิญปัญหาอุปสรรคกับสิ่งที่ท่านทำเนี่ยอันนั้นว่าของของท่านไป
ค่ะ
เราก็จะทำตามแนวทางของเราไป
อืม
นี่ผมมาพูดอย่างนี้ก็ไม่รู้สะดุ้งกันหมดหรือเปล่า แต่ว่ามันต้องพูดกันให้ชัดฮะ
ค่ะ
ไม่งั้นเวลาจะเดินเนี่ยเดินแล้วเนี่ยมัน มันจะมีความรู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างเป็นภัยคุกคามระหว่างกันเนี่ยผมว่าไม่ใช่
อืม
และผมว่าแบบนั้นใจแคบด้วย
ค่ะ
ไอเราเนี่ยถ้าจะเคลื่อนไหวอะไรเนี่ยมันก็ต้องชัด
อืม
นะครับ
ค่ะ
ฝ่ายที่ เป็นคณะคสช.หรือคณะรัฐบาลเนี่ยท่านจะประเมินตรงนี้อย่างไรเนี่ยมันก็ต้องชัด
ค่ะ
ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างระหว่างกัน
ค่ะก็ต้องติดตามนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วผังหรือว่าตารางรายการของคุณณัฐวุฒิจะออกมาเป็นห้าวันหรือว่าสองวันจะต่อสู้กับผู้มีอำนาจในสถานีแบบไหนอย่างไรนะคะสุดท้ายให้คุณณัฐวุฒิได้ฝากอะไรถึงพี่น้องที่คิดถึงแล้วก็รอคอยการกลับมาหน่อยค่ะ
ผมก็คิดถึงทุกท่านนะครับ พูดไปแล้วก็หาว่าปากหวานแต่ว่าความรู้สึกจริงๆก็เป็นเช่นนั้นผม ใช้ชีวิตเดี๋ยวนี้ด้วยการอ่านหนังสือด้วยการออกกำลังกายอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวเป็นส่วนใหญ่ ช่วงแรกๆที่ได้รับการปล่อยตัวมาก็มี ฝ่ายเจ้าหน้าที่ไปเยี่ยมบ่อยนะครับไปบางทีก็ ยี่สิบ สามสิบ คนบ้างห้าสิบคนบ้างก็ไปเยี่ยมเยียนกันไม่มีปัญหาแล้วครับแต่ว่า อีกอย่างหนึ่งที่ผมทำมาตลอดก็คือผมก็เปิดคลิปวิดีโอเก่าๆเปิดบรรยากาศเก่าๆที่เราเคยทำร่วมกันมาดูอยู่ตลอดเวลา ผมนึกถึงบรรยากาศ หลังการเคลื่อนไหวชุมนุมที่ท้องสนามหลวง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผ่านไปได้สักระยะนะครับผมออกมาจากเรือนจำและขณะนั้นเวทีสนามหลวงไม่มีแล้ว ผมยังเคยขับรถพาภรรยาไปวนรอบสนามหลวง นะครับแล้วก็มองขับไปผมก็มองเข้าไปในสนามหลวงจนรอบอะครับดีรถไม่ชนท้ายเขา ภรรยาก็ถามว่าพามาทำไมพามาขับรถวนสนามหลวงผมบอกว่าคิดถึงมัน ดังนั้น ในหลายๆครั้งหลายๆวันของชีวิตนะครับช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็จะเปิดคอมพิวเตอร์แล้วก็ดูบรรยากาศวันนั้นวันนี้ที่เรานึกถึง
ค่ะ
ดูเหตุการณ์ครั้งนั้นครั้งนี้ที่เรานึกถึง ได้เห็นหน้าเห็นตาพี่น้องได้เห็นบรรยากาศได้เห็นอารมณ์ความรู้สึกมันก็ทำให้หัวใจของเรายังมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ได้ ในวันที่ เรามีความรู้สึกว่า ภูมิประเทศมันแห้งแล้งเนี่ยครับ มันมีความจำเป็นที่ต้นไม้ต้นนั้นจะต้องคายน้ำในตัวเองออกมา เพื่อรักษาความชุ่มชื่นให้กับตัวเองไว้ เพื่อรอฝนฤดูใหม่
ค่ะ
ที่มันกำลังจะมาถึง ผมมั่นใจว่า ยังไงก็ตาม ฝนที่ฉ่ำเย็น ก็จะต้องตกลงมาบนพื้นดินที่แห้งผากอีกครั้งหนึ่งขอเพียงแต่ว่าต้นไม้ทุกต้นอย่ายืนต้นตายซะก่อนก็แล้วกัน
ค่ะนี่คือพีทอล์คประจำวันนี้กับคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะคะรอติดตามกันค่ะกับรายการเข้าใจตรงกันนะดูว่าผังจะออกมาแบบไหนอย่างไรแล้วก็ได้พบกับการสื่อสารจากคุณณัฐวุฒิถึงกับพี่น้องทุกคนอย่างแน่นอนนะคะวัน
ไม่ใช่คือบางคนน่ะขยันจัด
ค่ะ
ในสถานีเนี่ย นั่นจะจัดอาทิตย์ละแปดวันเนี่ยผมไปห้ามปรามไว้ว่าเอาอย่าให้เกินเกินเจ็ดวันอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
ค่ะ อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันนะคะ
มันก็ ฮะเอาละครับทั้งหมดทั้งหลายที่คุยกันท่านผู้ชมเข้าใจตรงกันนะ
ค่ะ นั่นนะคะหมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณคุณณัฐวุฒิค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อและดิฉันอรุโณทัยศิริบุตรลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ